นี่ที่เขาบอกว่าเป็นบะหมี่ที่เผ็ดที่สุดในโลก มาดูเลเวล เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ นี่นะคะ มันเผ็ด เออเผ็ดอะ แบบแบบว่าแสบร้อน ถามว่า ถามว่าได้ไหมก็ได้ค่ะ ไม่ได้แบบเผ็ดจนแบบไม่ไหวแล้วเออได้อยู่ แต่เส้นนุ่มมากเส้นอร่อย สุด เหงื่อออกหลังหัวเลยค่ะ หมดละ ใครชอบกินเผ็ดนะ ไปลองค่ะแต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดได้นิดหน่อยไม่ต้องกินค่ะเพราะว่ามันเผ็ดมาก แพงด้วยนะ ซื้อใน Shopee อ่ะ ก็อร่อยดีนะคะ ร้อนค่ะร้อน มันแสบอะร้อนแบบแสบๆอะ เผ็ดจริง เชื่อแล้วว่าทำไมถึงเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกดูปากเลย ปากแดงเลยอ่ะ อืม กินส้มตำปูปลาร้าใส่พริกสิบห้าเม็ดอ่ะ อืม แสบๆอย่างนั้นเลย พริกสดนะเอ้ยพริกแห้งอ่ะอืม น้ำตาไหลเลย เยี่ยม